สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ SpeedUp Center Channel ค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาเข้าหัวสายไฟเบอร์ออปติกชนิด Fast Connector กันค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเมย์ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเข้าหัวสายในวันนี้ก่อนนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกนะคะเรียกว่า Drop Cable Stripper นะคะ ใช้ในการตัดสาย Outer Jacket นะคะ ที่เป็นแบบสายแบนนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะก็จะเป็นด้ามจับสีเหลืองนะคะ เรียกว่า Fiber Stripper เหมือนกันนะคะ ใช้ในการปอก coating นะคะ หลังจากที่เราเอาตัวนี้ค่ะ เอาตัว Outer Jacket ออกนะคะ เราก็จะมาปอกตัว coating กันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวต่อไปก็จะเป็นตัว Cleaver นะคะ Fiber Cleaver นะคะ เป็นแท่งตัดแกนแก้วนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็น Virtual Fault Locator นะคะ หรือ Red Light นะคะ มันก็จะมีแสงนะคะ ตัวที่เมย์ใช้ในการทดสอบนะคะ จะเป็นสเปคอยู่ที่ 1 มิลลิวัตต์นะคะ ใช้งานได้ 1-3 กิโลนะคะ เดี๋ยวขอปิดก่อน 1-3 กิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Optical Power Meter นะคะ ใช้ในการวัดค่านะคะ แล้วก็มีตัวแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะคะ กระดาษที่ใช้ในการทำความสะอาดตัวคอไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ไฟเบอร์นะคะ ตัวสายไฟเบอร์ที่ใช้วันนี้นะคะ เมย์จะใช้เป็นตัว outdoor 1 คอนะคะ แล้วก็หัวนะคะ หัววันนี้จะสังเกตได้ว่าเมย์จะเอามาแบบ2เมย์จะเอามา2แบบนะคะ ที่เป็นสีฟ้าและก็ที่เป็นสีเขียวนะคะ ตัวสีฟ้านะคะเป็นหัว Fast Connector ชนิด SC/UPC นะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นหน้าตัดนะคะ ค่า Return Loss นะคะอยู่ที่ลบ55 dB นะคะ แล้วก็ค่า Insertion Loss นะคะอยู่ที่ 0.3 dB นะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานกับกล้องวงจรปิดนะคะ CCTV ค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่อีกหัวหนึ่งที่มีสีเขียวนะคะ เป็น Fast Connector เหมือนกันค่ะ ชนิด SC APC นะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นหน้าตัดเอียง 8 องศานะคะ รองรับค่า Return Loss อยู่ที่ลบ65 dB และก็ค่า Insertion Loss อยู่ที่ 0.3 dB เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะใช้สำหรับงานเครือข่าย Network นะคะ พวก GPON ค่ะ ก็คือ Gigabit Passive Optical Network นะคะ ที่เกี่ยวกับFiber to Home Network นะคะ ส่วนพวก GPON นะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาอธิบายในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จะมาใช้ในส่วนของ Type SC UPC กันนะคะ ก็จะใช้ในหัวสีฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวขอ move ยกอุปกรณ์ออกก่อนนะคะ เพื่อจะเคลียร์ที่ในการเข้าหัวสาย ได้สะดวกขึ้นนะคะ เรามาเริ่มเข้าหัวสายกันเลยนะคะ สายที่เมย์ใช้วันนี้นะคะเป็น 1 คอนะคะ เป็นแบบ outdoor นะคะ สังเกตได้ว่าจะมีแกนลวด นะคะ แกนลวดเราก็จะ ดึงแกนลวดนี้ออกนะคะ ในแลบนะคะ หัวอีกข้างอีกฝั่งหนึ่งเมย์ก็จะทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการทดสอบนะคะ แล้วก็เมย์จะมาเข้าให้ดูอีกฝั่งที่เหลือนะคะ ก็จะตัด เมย์ก็จะตัด ตัวแกนลวดออกก่อนนะคะ <laughs> จะรุนแรงหน่อยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ เราก็มาตัดตัว outer jacket ก่อนนะคะ โดยใช้ drop cable stripper นะคะ ใช้อยู่ที่ 5 เซนติเมตรนะคะ ตามแกนที่ มีให้นะคะ เห็นไหมคะ ตัดตามความยาว 5 เซนติเมตรนะคะ ครับ เราจะเห็นคอแก้วนะคะ เราจะเห็นตัวไฟเบอร์ข้างในนะคะ เล็กมากเท่ากับเส้นผมเลยค่ะ ในการตัดสายหรือเข้าหัวสายเนี่ยค่ะ ต้องมีความระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นนะคะ มันจะปวดปวดเหมือนเข็ม เหมือนแก้วเข้าไปในเนื้อนะคะ แล้วก็ใช้ตัว fiber stripper นะคะปอก coating ออกนะคะ ระยะในการตัดนะคะก็คือจะเว้นระยะตรงนี้นะคะ ไว้สักประมาณ 1 ถึง 1.5 เซนติเมตรนะคะ สังเกตได้ว่านะคะตัว stripper นะคะ มันจะมี2ช่องนะคะ ใช้ช่องด้านในนะคะ แล้วก็เอียงประมาณ 45 องศาในการปอกนะคะ แล้วก็ปอกไปเลยค่ะ เราจะเห็นตัว coating ออกมานะคะ สีขาวๆ ใช้กระดาษเช็ดไฟเบอร์นะคะ กับ ตัว แอลกอฮอล์นะคะ ต่อไปนะคะก็ ใช้ตัวแท่งแก้วในการตัดนะคะ สำหรับบางคนนะคะ หรือสำหรับช่างบางท่านนะคะ อาจจะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ขันน็อตตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้แทน ตัววัด ที่อยู่ในแท่งตัดนะคะ แต่ว่าตังมีจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ ตังมีจะกะระยะ ที่เคยทำนะ จะกะระยะว่า คือถ้าเพื่อนๆเห็นตัวน็อตนี้นะคะ ฝั่งขวานะคะ โอ้ถ้ากล้องมันจะเป็นฝั่งซ้าย เราให้ตัว outer jacket เนี่ยค่ะ เลยขอบของน็อตนะคะ ออกไป ขอบของน็อตนะคะ ขอบของน็อต ด้านนอก ไม่ใช่สิ ขอบของน็อตนะคะ ด้านในใกล้กับตัวใบมีดนะคะ ตัว outer jacket นะคะ อยู่บริเวณตำแหน่งนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นนี่ค่ะ อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ อยู่ด้านขอบด้านที่อยู่ชิดกับใบมีดนะคะ แล้วก็ ใช้ฝาปิด ปิดนะคะ แล้วก็ใช้ ตัดแท่งนะคะ ใช้นิ้วดัน ตรงในส่วนนี้นะคะ ขออนุญาตเก็บแก้วที่ตัด ตัวไฟเบอร์ที่ตัดนะคะ เราก็จะได้ ไฟเบอร์ที่มีการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าหัวนะคะ เอาตัว ท้าย ใส่เข้าไปก่อนนะคะ ตัวท้ายใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เอาตัวปลอก สีฟ้าออกก่อน นะคะ เราจะเห็นตัวล็อกนะคะ ล็อกสีน้ำเงิน ล็อกสีน้ำตาลนะคะ เอาดันมาด้านท้ายก่อนนะคะ แล้วก็เปิดฝา เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าจะมีช่องเล็กๆนะคะ ตรงนี้ ดันให้สุดนะคะ เมื่อดันสุดแล้วก็เอาตัวล็อกเนี่ยค่ะ ดันลงมาล่างนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวตังมีเอาใส่เข้าไปในช่องเล็กๆนี่ก่อนนะคะ ดันเข้าไปให้สุดนะคะ แล้วก็ ตัวตรง ต้นนะคะ ให้มันมีความโค้งขึ้นมา เป็น curve นะคะ แล้วก็ใช้ตัวล็อกนะคะ ดันลงมาด้านหน้าเพื่อล็อกไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ปิด แล้วก็เอาตัว ท้ายนะคะ หมุนเข้าไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ ใส่ตัวปลอกนะคะ เข้าไปอีกครั้งเป็นตัวหัวนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราเข้าหัว Fast Connector เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา test กันนะคะ test ค่า dBm กันนะคะ โดยที่ ปลายสายเมย์จะให้ตัวนี้เป็นปลายสายนะคะ เสียบ red light นะคะ โดยยิงแสงจากปลายสาย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราจะใช้ตัว optical power meter นะคะ เป็นตัววัดค่า ของแสงนะคะ จะ ประมาณนี้ ค่าที่ได้นะคะ ค่าที่ได้จะอยู่ที่ลบ 11.09 นะคะ .09 .09 dBm นะคะ ค่ามันจะแกว่งนะคะ อยู่ที่การโค้งงอของสายนะคะ ก็คือถือว่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ในการเชื่อมลิงก์นะคะ ค่าทั่วไปนะคะก็ไม่ควร เกินลบ 20 dBm นะคะ แต่ว่าการเข้าหัว Fast Connector ครั้งนี้นะคะ ได้อยู่ที่ลบ 10 ลบ 11 นะคะ ค่ามันจะแกว่งอยู่ที่การโค้งงอของสายนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ ก็ ถือว่าเสร็จภารกิจของวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเข้าหัวสาย Fast Connector SC/UPC นะคะ วันนี้นะคะในการสาธิตการเข้าหัวสายหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่เข้ามาเล่นในวงการไฟเบอร์นะคะ ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ตังเมก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับไฟเบอร์ เราติดตามรับชมในช่อง SpeedUpCenter นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา SpeedUpCenter ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ